แม่มันไม่ได้ยุ่งกับพี่ แม่พี่ยายอยู่แต่เขาจับมาเลย
มึงมารู้ไหมกูทุกข์กี่วันมึงไม่เคยทุกข์มึง คบผู้หญิงอย่างนี้เหรอ
มึงพูด
ฮะ
โอ๊ยถ่ายหน้ามัน
ได้เลย เอา ไป เร็วเอาถ่ายเลย
ทำกันอย่างนี้
พี่ไม่ได้ยุ่งกับใครนะ
ไม่
มีผู้หญิงเข้ามาตามมา
ถ่ายนี่ถ่ายเลย
พี่ไม่ได้ยุ่งกับเขา
ถ่ายเอาเลย ไอ้กล้วยถ่าย
มีเปิดดิไม่มีก็เปิด
แต่แม่พี่แรงชูไม่ได้
ขอโทษแม่นุ้ยพี่ขอโทษหลับมันยุ่งกับเขา
ไม่เอาผู้หญิงมามึงไม่ยุ่งอะไรมึงนุ่งเอาผู้หญิงมามาครับ
นี่ไม่ได้ยุ่งจริง
แม่ เอาเร็วดันไม่ให้ออกเดี๋ยว เปิด
ๆ คุยกัน
ไม่ถ่ายตอนนี้นะเฮ้ยเปิด
บอกให้เปิด
จับหน้ามาด้วยจับหน้ามาเอาหน้ามันมา
เป็นไง
ถ่ายเลย
เป็นไงไม่ยุ่งยังไง
ลูกอยู่ไหนถ่ายมา
มึงไม่ได้ยุ่งยังไง
ไม่เลยมึงไม่ต้องถ่ายนะ
มึงไม่ยุ่งยังไง มึงไม่ยุ่งยังไง มึงไม่ได้ยุ่งยังไงมึง
ยายอยู่แต่เขาจับมาเลย
มึงมารู้ไหมกูทุกข์กี่วันมึงไม่เคยทุกข์มึง คบผู้หญิงอย่างนี้เหรอ
มึงพูด
ฮะ
โอ๊ยถ่ายหน้ามัน
ได้เลย
เฮ้ยอย่าไปทำนะ
ถ่ายเป็นรูปถ่ายเลย
หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นคลิปนี้แล้วนะคะเนื่องจากว่าเป็นกระแสเป็นข่าวอยู่ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ค่ะโดยเฉพาะบนโลกโซเชียลมีเดียนะคะมีกระแสตีกลับเยอะมากมายรวมไปถึงเสียงอื้ออึงถึงการกระทำของในคลิปนี้ค่ะว่าสมควรหรือไม่นะคะหรือเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะ ทีมเมียหลวงค่ะจับได้ว่าสามีพาหมอนวดสาวเข้าโรงแรมนะคะจึงเป็นเหตุให้บุกไปถึงที่พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอรวมไปถึงทำร้ายร่างกายหมอนวดสาวและได้พังข้าวของของโรงแรมได้รับความเสียหายค่ะจากการให้สัมภาษณ์ของเมียหลวงนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไว้ว่าตนเองต้องการคลิปวิดีโอค่ะเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าสามีในชั้นศาลค่ะเนื่องจากที่ผ่านมาค่ะสามีมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งตนเองทนไม่ไหวจึงขอหย่านะคะแต่สามีไม่ยอมหย่าค่ะครั้งนี้จึงคิดว่าถ่ายคลิปเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าสามีในชั้นศาลน่าจะดีที่สุดค่ะ หลังจากที่คลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกมาค่ะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะบนโลกโซเชียลมีเดียนะคะวันนี้ค่ะชีวิตติดทนายเราจะมานำเสนอในแง่มุมของนักกฎหมายกันบ้างเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ในกรณีแบบนี้นะคะภรรยาหลวงสามารถถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าสามีในชั้นศาลย่อมทำได้ค่ะแต่ในคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าทีมภรรยาหลวงค่ะได้ยกพวกนะคะทำร้ายร่างกายสาวรวมไปถึงนะคะพังข้าวของโรงแรมได้รับความเสียหายและที่สำคัญค่ะถ่ายคลิปประจานเขาอีกด้วยนะคะ ซึ่งแทนที่ฝ่ายภรรยานะคะจะได้มีคลิปวิดีโอเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าสามีค่ะแต่ทีมเมียหลวงและพวกนะคะกลับต้องนะคะเจอเหตุการณ์ด้วยการตกเป็นผู้ต้องหา อาจถูกดำเนินคดีนะคะตามกฎหมายได้เช่นกันค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะภรรยากับพวกค่ะไปช่วยกันทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะคะซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 ค่ะความผิดฐานทำร้ายร่างกายซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ประเด็นที่2เลยนะคะจากภาพวิดีโอค่ะจะเห็นได้ว่าฝ่ายภรรยานะคะได้มีการทำลายข้าวของที่อยู่ในห้องด้วย ในที่นี้ก็คือประตูนะคะอาจจะเห็นได้ว่ามีการพังเสียหายค่ะมีความผิดตามกฎหมายเช่นกันค่ะโดยถือเป็นความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 นะคะความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีค่ะหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทเลยนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะข้อนี้ต้องระวังนะคะแต่ในข่าวค่ะได้บอกว่าทางภรรยาหลวงนะคะได้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางโรงแรมแล้วทางโรงแรมไม่ได้ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้นนะคะถือว่าข้อนี้ยอมความได้ค่ะ ประเด็นต่อมาสำคัญมากๆค่ะการที่ทีมภรรยาหลวงนะคะได้ถ่ายคลิปวิดีโอและได้นำมาเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียนะคะถือว่าผิดกฎหมายค่ะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 ประกอบด้วย 328 นะคะซึ่งเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีนะคะและปรับไม่เกิน 200,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ การที่ฝ่ายภรรยานะคะกระทำการลงไปโดยไม่มีสติยั้งคิดอย่างที่เห็นในคลิปนะคะแทนที่จะได้เป็นผู้เสียหายและสามารถฟ้องร้องสิทธิ์ของตนเองได้ตามกฎหมายนะคะอาจจะต้องถูกฟ้องร้องเสียเองค่ะและอาจจะต้องเสี่ยงติดคุกติดตารางโดยไม่รู้ตัวข้อนี้แอดมินฝากไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะทีมชีวิตติดทนายค่ะฝากคลิปนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจใครหลายๆคนนะคะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้ก่อนอื่นเลยนะคะตั้งสติให้ดีค่ะไม่ทำร้ายร่างกายไม่เผยแพร่ข้อมูลเข้าสู่สาธารณชนนะคะและที่สำคัญนะคะไม่ทำลายข้าวของค่ะใช้กฎหมายในการสู้กันจะดีกว่าค่ะสำหรับชีวิตติดทนายวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังและให้กำลังใจพวกเราค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจพวกเราทีมชีวิตติดทนายได้นะคะ ทั้ง YouTube และทั้งแฟนเพจค่ะ ชื่อเดียวกันค่ะ ชีวิตติดทนาย ใครมีคำถามอยากปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะ สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อชีวิตติดทนายเช่นเดียวกัน หรือใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ในคลิปนี้ค่ะ สามารถถามใต้คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมทนายเข้าไปตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะ พวกเราทีมทนายสัญญาว่าจะหาคดีเด็ดๆ หรือว่าความรู้ทั้งหมดนี้มาฝากทุกคนแบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณภาพนะคะ คลิปวิดีโอรวมไปถึงเนื้อหาของข่าวค่ะ รายการทุบโต๊ะข่าวช่องอัมรินทร์ทีวี34 ไว้ด้วยนะคะ